ก่อนนะทุกคนพอเรา ไปเจอคนที่เขาไม่ได้เล่น เรียวไม่ได้เล่นเหมือนเรานะทุกคนไปเจอเราเขาจะทัก ต่างคนต่างมี ความคิดของตัวเองว่าใครจะทำอะไรเนาะแล้วก็ มาพูดเหมือนเหน็บแนมเรานะทุกคนขมุกขมัวเหมือนฝนจะตก <laughs> คน หิว <laughs> หิวอีกแล้ว หิวจ้ะ กับข้าวกับปลา นะคะทานข้าวเราก็ถ่ายลง นะคะทุกคน เราก็นี่แหละ เป็นแม่บ้านดูบ้านเราก็ ทำ นะคะทุกคน เราก็นี่แหละ เป็นแม่บ้านดูบ้านเราก็ ทำไป มาพี่น้องกินข้าวนะคะ น้ำพริกปลา เรียกเพื่อนๆทานข้าว จะหมายไป มาพี่น้องกินข้าวนะคะทานข้าวก็ลำบากนะคะทุกคนบางทีข้าว เคี้ยวไม่ละเอียดก็ติดคอค่ะคือ คล้ายๆกับน้ำย่อยของเรานะ วันนี้ก็ทานง่ายๆค่ะทุกคน ทานข้าวก็ลำบากนะคะทุกคนบางทีข้าว เคี้ยวไม่ละเอียดก็ติดคอค่ะคือ คล้ายๆกับน้ำย่อยของเรานะเพราะกลืนข้าวไม่ค่อยลง นะคะขอบคุณมากที่รับชมบ๊ายบาย มี หมกปลาซิว <laughs> ของชอบของชอบ ป่นปลาครับ วันนี้ก็ทานง่ายๆค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมเนาะแม่เมลีก็จะกินข้าวแล้วก็กินน้ำกินข้าวแล้วก็กินน้ำ เฮ้ย กลืนข้าวไม่ลงอ่ะทุกคน เวลาเพราะกลืนข้าวไม่ค่อยลง นะคะขอบคุณมากที่รับชมบ๊ายบาย เป็นอะไรที่ หงุดหงิดค่ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะเลย มาพี่น้องกินข้าวนะคะ หิว <laughs> หิวอีกแล้ว หิวจ้ะ ฟ้าข้างหนึ่งก็สดใสทุกคนข้างหนึ่งก็ หมกปลาซิวพร้อมลูกโดดทุกคน เรียกเพื่อนๆทานข้าว จะไหน กลืนข้าวไม่ลงอ่ะทุกคน เวลา ก่อนนะทุกคนพอเรา ไปเจอคนที่เขาไม่ได้เล่น เรียวไม่ได้เล่นเหมือนเรานะทุกคนไปเจอเราเขาจะทักปนปลาเพื่อนๆจ้า แล้วก็มีค่ะมี ลูกชิ้นแถมมากินเล่นด้วยนะคะมาจ้ะทุก กับข้าวกับปลา นะคะทานข้าวเราก็ถ่ายลง นะ วันนี้ก็ทานง่ายๆค่ะทุกคน แต่ละวันก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย มี หมกปลาซิว <laughs> ของชอบของชอบ ป่นปลาครับ น้ำพริกปลา นี่ก็งงกับตัวเอง กับข้าวกับปลา นะคะทานข้าวเราก็ถ่ายลง นะ น้ำพริกปลา นะคะทุกคน เราก็นี่แหละ เป็นแม่บ้านดูบ้านเราก็ ทำก่อนนะทุกคนพอเรา ไปเจอคนที่เขาไม่ได้เล่น เรียวไม่ได้เล่นเหมือนเรานะทุกคนไปเจอเราเขาจะทักใครเคยทานบ้างคะ ตุ๋นไข่ใส่ปลาร้าสับป่นปลาเพื่อนๆจ้า แล้วก็มีค่ะมี ลูกชิ้นแถมมากินเล่นด้วยนะคะมาจะถูกพูดเหมือนบ้าป้าปออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คอยถามว่าได้หรือยังเงินทางอากาศได้หรือยังนะคะ เพราะคืนข้าวไม่ค่อยลง นะคะขอบคุณมากที่รับชมบ๊ายบาย หมกปลาซิวพร้อมลูกโดดทุกคน <laughs> ใครเคยทานบ้างคะ ตุ๋นไข่ใส่ปลาร้าสับ ป่นปลาเพื่อนๆจ้ะ แล้วก็มีค่ะ มี ลูกชิ้นแถมมากินเล่นด้วยนะคะ มาจากป่นปลาเพื่อนๆจ้ะ